นี่ อย่าบอกนะว่าหนอนกิน เนี่ยนะคะ เมื่อวานยังเห็นสวยๆอยู่เลยอ่ะ อย่าบอกนะ ใช่เลย เนี่ยค่ะ ลักษณะกิ่ง <laughs> ยอดที่โดนหนอนกิน อย่าให้เจอตัวนะ เสียดายเลย จะได้เห็นดอกอยู่แล้ว เขาตัดให้เลยค่ะ มันเราไม่ต้องตัดเองเลย เนี่ยค่ะ ร่องรอยของกิ่งที่โดนหนอนเจาะ เจาะแล้วกิ่งมันพับไปเลย ก็ทำได้แค่เด็ดออก อ่ะโอเค ถือว่าเป็นนี่ไง ตัวนี้ไหม ตัวการ เซ็งเลยแบบนี้ ช่วงนี้นอกจากเพี้ยก็จะมีหนอนนี่แหละค่ะ ที่เป็นศัตรูพืช รอดไหม มา มาในนี้แทน มาสิ เอาไปทิ้งก็มากลับมาเหมือนเดิมอ่ะ ก็ปล่อยแล้วกัน อ่ะ งั้นไม่เป็นไร ถ้าจะกิน เด็ดทิ้งเลย ไม่ต้องกิน จบ ใช้คำว่าไม่ต้องแดก ใช่ค่ะ ถ้าจะกินยอดฉัน ฉันก็เด็ดทิ้งก่อน เธอไม่ต้องกิน เลิศ เลิศเกิน เป็นไง หมันไส้ ฉันไม่ได้เห็นเธอก็ไม่ต้องกิน ปัง ปังมาก เลิศ อืม นะ ฉันไม่ได้เห็นเธอก็ไม่ต้องกิน เด็ดออกให้หมด หมันไส้ ทำอะไรไม่ได้ มีอีกไหม เด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ อืม เนี่ย เด็ดทิ้งให้หมดค่ะ หนอน เอ่อ เพี้ยไฟ เอ่อ ศัตรูพืชต่างๆ มันจะได้ไม่ต้องกวนต้นเรา ใช่